เฮ้ย ผมยังไม่ทันเปิดคลิปเลยท่านผู้ชมโอ้โห แล้วเอาจัด สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็กลับมาสู่ช่อง OHMMy กันอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับเราก็จะกลับมาแอคโซนฟรีสไตล์กันอีกเช่นเคยนะครับท่านผู้ชมแต่วันนี้ครับก็จะเปลี่ยนแนวไปหน่อยนะปกติเราจะแต่งตัวสายฟรีลงโซนอย่างเดียวใช่ปะแต่วันนี้ผมขออนุญาตแต่งเป็นสายเติมกันบ้างแล้วกันนะครับเนื่องจากไม่ได้แต่งมานานมากนะเดี๋ยวก็มาดูในส่วนของชุดกันก่อนเลยแล้วกันนะครับนี่ ชุดของเราจะเป็นประมาณนี้นะครับหัวบาวันนะครับหน้ากากไฟนี่ แล้วก็หน้าตานี่ก็โอ้โหมันไม่เห็นอยู่แล้วนะก็หน้าตาที่เขาชอบใส่หมวกเอ็กซ์ท่านผู้ชมแต่เราแบบใส่หน้ากากปิดบังไว้นะส่วนเสื้อนี่ขาดไม่ได้นะครับต้องเป็นกรามทองเท่านั้นนะครับสำหรับสายเติม เอ็กซ์ นะครับส่วนกางเกงนะครับนี่ขอเป็นกางเกงสายเติม อี โว อันนี้ละกันเป็น โกไทม์นะครับแล้วก็รองเท้านี่อันนี้คือแบบอาจจะไม่ใช่สายเติมเยอะแยะนะแต่มันน่ารักนะครับผมก็เลยใส่มาอาจจะไม่แมทกับชุดนะแต่เห็นมันน่ารักดีครับเป็นกระต่ายผมเลยเอ้ยเอามาใส่ดีกว่าผมชอบอ่ะ มานะครับในส่วนของท่าทางนะครับเดี๋ยววันนี้นะผมจะเปลี่ยนท่าทางเหล่านี้นะให้เป็นท่าเรียกปืนให้หมดเลยนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าเรา จะไปดูแบบเออเดี๋ยวผมเข้าไปปุ๊บผมแอคท่าเลยผมก็อยากรู้นะครับว่าจะมีใครมาเล่นกับเราหรือเปล่าผมรู้แหละท่านผู้ชมอาจจะชอบแบบเฮ้ยพี่โยมผมชอบแบบ แอคท่าปืนเยอะๆอ่ะพี่แต่ผมจัดให้เลยมาใส่กันเลยดีกว่าแอคท่าปืนเยอะๆใช่ไหมเดี๋ยวผมจัดให้ครับท่านผู้ชมนี่สลับกันก่อนเดี๋ยวใส่กันสดๆไปเลย นี่เอาไปเลยครบทุกท่า อีกท่าหนึ่งอยู่ไหนอะฮัลโหลหาย เอ่อเอเคมังกรฟ้าละกันไปนี่นะครับครบทุกท่าครับสำหรับท่าปืนก็จัดเต็มกันไปเลยละกันนะครับขอปักธงสักทีก่อน นี่เอาเลิกเอาใช้ก่อนไปเข้าโซนนะครับท่านผู้ชมงั้นก่อนจะไปรับชมคลิปก็ฝากท่านผู้ชมนะกดไลค์กดติดตามให้ช่อง OHMMy ด้วยนะครับก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดการแจ้งเตือนนะงั้นเดี๋ยวผมขอเข้าไปในโซนกันเลยดีกว่าครับท่านผู้ชมไปกันเลยครับ นี่ท่านผู้ชมมาอยู่ในโซนเป็นที่เรียบร้อยนะเฮ้ยห้องนี้มีสิบสองคนเองเหรอ เฮ้ยผมเปิดเลยปะล่ะ เฮ้ยมิวจะแตกชื่อแปลกๆโลกินเฮ้ยแล้วมากับใครแล้วไอโอมขอเปิดเลยละกันก่อนเนื้อก็แอคไปแล้วกันนี่ไอเคมังกรฟ้านะครับ เปิดประเด็นก่อนละกันเฮ้ยแล้วมีไงแล้วมีผู้หญิงสายเติมไหมท่านผู้ชม ป่าวันว่ะขอลองดูดิดีว่าเขาจะมีกี่ท่านี่โอ้โห เอาว่ะท่านผู้ชมเขาเอาสองท่าแล้วว่ะเรายอมได้ที่ไหนก็มาสิครับผมไม่ได้เอาเฮ้ยก็หันหน้ามาทางเราอ่ะก็มาดิหันหน้ามาก็เจอกันหน่อยปะละนี่ไงเฮ้ยเอาดีตึงเกินสุดสวย ป๋าวันสรุปเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายสรุปผู้หญิงหรือผู้ชายก่อนโอ้โหชื่อป๋าโอ้ยดูดิโอ้ยโห เติมจัดเฮ้ยไก่เกินเลยไปว่าเขาทำไมอะพ่อหนุ่ม เฮ้ยเอาจัดท่านผู้ชมโอ้ยรู้สึกมันจะมีประเด็นมีประเด็นทางสังคมแต่ยังเอ็กไม่เสร็จเลยขอเอ็กก่อนละกันนี้เราก็มีมาดิเฮ้ยแล้วมันท้าหนึ่งหนึ่งเลยอยู่ๆมาด่าโอ้โหแล้วประเด็นไงอยู่ๆไปด่าเขาก็นั่นแหละครับท่านผู้ชมผมไม่เกี่ยวนะผมไม่เกี่ยวผมพิมพ์ก่อนเฮ้ยผมไม่เกี่ยวเด้อไอโอมไม่เกี่ยวนะครับแล้วเดือดจริงไอโอมไม่เกี่ยวเด้อไอโอมไอโอมอยู่เฉยๆของไอโอมแค่นั้นแหละอย่ามายุ่งกับไอโอมไอโอมไม่อยากมีประเด็นดราม่า เออจริงงงแล้วผมขอกดหน่อยละกันนี่ไงไอโอมขอกดหน่อยละกันเฮ้ยแล้วมันเอ็กใส่เออเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปเอ็กใส่สายฟรี มันน้องเขาไม่น่าจะสายฟรีหรอกน่าจะเป็นไอดีไก่มากกว่าท่านผู้ชมเฮ้ยแล้วแอคจัดเอ้ยเอาวะ เฮ้ยเอาไงดีเราจะช่วยใครดีท่านผู้ชมเราไม่เกี่ยวดีกว่าเรายืนแอคห่างๆก่อนดีกว่าเดี๋ยวมีประเด็นดราม่าใส่ผมนะผมไม่ได้แอคใส่สายฟรีนะครับผมไม่เกี่ยวนะครับท่านผู้ชมนี่กดโชว์ปีกไปหนึ่งทีแล้วก็มาดีครับอันนี้มันตึงจริงเขายังกดไม่ครบทุกท่าเลยปะวะ เฮ้ยแล้วเต้นไก่ใส่ไปโอ้โหเอาละนะไอโอมไม่เกี่ยวนะไอโอมขอแอคบ้างละกันมาท่านผู้ชม จัดไปเดี๋ยวโอมเปิด ulti โชว์
ฮะเอ้ยเชื่อว่ามันไม่คนกระจอกอะเฮียกู
นี่ไงนายโอมขอแอคหน่อยละกันนี่ไม่ได้เกี่ยวเขาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่ามาด่าพี่นะพี่ไม่ได้พี่ไม่ได้แอคใส่น้องนะ อย่ามาด่าพี่นะเอออย่ามาด่าพี่พอขอละ พี่ไม่เกี่ยวเลยนะ คือแบบอย่ามาพานถึงพี่เลย น้องเอากันเลยสองคนอะ ใครแบบเอางี้ดีกว่าใครชนะเดี๋ยวพี่อยู่ฝั่งนั้น ใครชนะเดี๋ยวพี่อยู่ฝั่งนั้นพี่อยู่เดี๋ยวพิมพ์ไปเลยละกันนะเพื่อเป็นการไม่เอ็นเอียงนะครับ อยู่ฝั่งคนชนะครับ โอ้โห เอาดิอะไรมันเอาจัดไง ฝั่งไหนก็ได้นะครับที่ชนะไอ้ผมอยู่ฝั่งนั้นแล้วแล้วผู้หญิงขำเฮ้ยแล้วเขาบอกยอม เฮ้ยอ๋อเขาบอกยอมที่ผมปักธงโอเคโอเคเอาเลยครับนะเขาท้าหนึ่งหนึ่งนะเอาเลย เฮ้ยข้างหลังเฮ้ยข้างหลังคู่รักคู่รักแบบ มีปักธงยอมโอ้โหไม่เป็นไรครับโอ้เขาตึงกับนอนเลยผมยอมเขาก็ตึงนะโอ้โหเธอก็ตึงคิดมาก น้องอย่าไปว่าคนอื่นสิน้องชายน้อง นู่นน้องวิ่งไปนู่นละ น้องอย่าไปว่าคนอื่นสิมันไม่ดี ไปท่านผู้ชมผมว่านะมันถึงแบบถึงเวลาชิ่งของเราเองก็เปิดดีครับเปิดอะไรกันอะข้างหลัง เปิดอะไรกันอะ ลองถามดูดิคู่รักคนนี้ เฮ้ยอายเอาดีเปิดอะไรกัน รับแอดไปเลยก่อนละกันเฮ้ยเปิดอะไรกันอะ เอาดีคู่รักแปลกๆว่าไงสุดหล่อเฮ้ยแล้วผู้หญิงขำ เขาเปิดอะไรกันนะท่านผู้ชม เปิดใจหรือเปล่าหรือว่าจะเปิด หุ จุจุสาธุ แปลกๆเฮ้ยเอาดี โอ้แล้วน้องก็ท้าหนึ่งหนึ่งยังไม่เล่นครับพี่แบบพี่เป็นไก่ไงช่วงนี้คือแบบพี่ไม่ได้เล่น Free Fire นานเกินเล่นแต่ไฮลงไฮโล ไปเราเปลี่ยนแล้วกันเลยดีกว่าครับท่านผู้ชม ไปงั้นไปกันเลยครับ เฮ้ย ผมยังไม่ทันเปิดคลิปเลยท่านผู้ชมโอ้โห แล้วเอาจัด โอ้แล้วใครจะกล้าแอคละอย่างนี้ เฮ้ยเขาปักธงแล้วแอบเหรอครับท่านผู้ชม ที่รักจ๋าเขาอยู่ไหนอะ เฮ้ยเอาดีตึงจัดเลยครับท่านผู้ชมห้องนี้มาตึงก็ตึงดีวะไอ้ผมกลัวที่ไหนผมขออนุญาตแอคก่อนละกันก็มาดิครับ เอ เค มังกรฟ้าเปิดไปหนึ่งกระบวนท่า ใครจะตึงก็มาดิครับ อะไรครับสุดหล่อไม่ใช่ผมปักครับผมยังไม่ได้ปักครับสุดหล่อไม่ได้เกี่ยวกับผมเลย นี่ไงสกาเมกาโลดอนก็มาดิโอ้โหไม่มีใครแบบแอคกับผมเลยอ่ะคนนี้เปล่า นี่ไงเอ้ยคนนี้ปักธง เฮ้ยเราลองจีบสาวปักธงลองลองดูดิท่านผู้ชม นี่ นี่ลองดูดิจีบสาวปักธงลองดูดิท่านผู้ชม เราก็ตึงอยู่เหมือนกันนะเราก็แต่งชุดสายเติมอะครับ เอาดิฉันจีบสาวปักธงติดเฮ้ยชื่อจอย เฮ้ย มีแฟนยังนี่ลองถามดูว่ามีแฟนยังลองแอดเข้าไปดูดิ นี่ลองแอดเข้าไปดูดิ เฮ้ยแล้วเขายังไม่มีแฟนทำ โอ้ยไอ้ผมกด add ก่อนเลยไอ้ผมกด add ก่อนเลยโอ้โหสาวปักธงรับ add ป่ะนี่ โอ้โหเพื่อนก็น่าจะเต็มจบเฮ้ย กดรับ add ละ เฮ้ยอายุเท่าไหร่นี่ไงลองจีบสาวปักธงเลยท่านผู้ชมว่าเราจะจีบสาวปักธงติดหรือเปล่าคนมีปักธงนี่จีบ จีบกันยากหรือเปล่า โอ้ ไอโอมก็ท้อเป็นว่ะ คือแบบ โดนทิ้งไว้กลางทางมา ก็ปักธงแล้ว นี่ไงใจมันช้ำว่ะสาวปักธงทิ้งว่ะท่านผู้ชมโอ้ยังไม่ได้ทันโชว์ของเลยอะโอ้กำลังจีบอยู่ท้อใจ อกหักตั้งแต่ยังไม่ได้รักเลยท่านผู้ชม เฮ้ยแล้วมัน bye bye มันเหมือนประชดผมว่ะโอ้โห อกหักอ่ะพี่ชายฟ้องก่อน โอ้ยโอกหักดูแล้วมันทำมือ bye bye เหมือนมันประชดผมอะ สองคนเนี้ย โอ้โหเศร้าใจปล่อยดิโอ้แรงเกินพี่พี่ก็แรงเกิน หญิงไม่แลเศร้าอยู่จริงพี่เศร้าจริงโอเคครับท่านผู้ชมงั้นเราขอเปลี่ยนน้องกันเลยดีกว่าครับงั้นไปกันเลยครับ โอเคครับท่านผู้ชมมาอยู่ในโซนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะหืม โหพ่อหนุ่ม เฮ้ยแล้วพ่อหนุ่มสายไฮไลท์ท่านผู้ชม เอาจัดตึงจัด โอ้เสื้อแทงแดงซีซั่นสองเอ้ยแล้วดูดิโอ้สาวแพ้สายไฮไลท์ดูดิแล้วฮะ ดูไม่ผิดใช่ไหม รับทำลูกโอ้โห อ๋อก็น่าจะรู้จักกันน่าจะบังเอิญมาเจอกันโอ้โหไอโอมตกใจ โอ้โห แต่เขากดขำไงไอโอมขออนุญาตแอคหน่อยละกันนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาขออนุญาตเปิดมาด้วย เอ เค มังกรฟ้าเลยละกันนี้ ไอโอมขอเอาสุดเลยละกัน จะมีใครแอคกับเราหรือเปล่าเฮ้ยคนนี้คือแบบเขากด น่าจะหาสาวอะพ่อหนุ่ม โหชื่อแต่ละคนคือแบบผมไม่กล้าอ่านเลยอะกำลังจะอ่านชื่อนะเห็นคือแบบ ติดใจซะก่อนเฮ้ย เอาว่ะ พ่อหนุ่มจะมาแอคกับผมว่าเปล่าหัวแคลนด้วยหัวแคลน เค เอฟ ซี เฮ้ยเอาจัดพี่ครับว่าไงครับเฮ้ยเอาว่ะ นี่ ว่าไงครับสุดหล่อโอ้โหสุดหล่อทักโอ้ยเอาว่ะข้างหน้าเขาก็ตึงกันว่ะท่านผู้ชมตึงจ้าตึงจริง ขอแอคต่อเลยละกันนี่ก็มาดิครับ จะมีใครแอคกับเราบ่นี่ ไม่มีใครแอคกับเราหนึ่งหนึ่งกับผมไหมโอ้โหมีแต่คนท้าผมหนึ่งหนึ่งโอ้โห ยังไม่เล่นเลยอ่ะ คือแบบไอ้โอมง่วงไง ไอ้โอมแบบยังไม่ได้ทำอะไรเลยจะมีคนเอ้ยแล้วนี่ไงคนรับจบ สุดหล่อฝากรับแทนด้วยขอบคุณครับ ซียูฝากเองด้วยนะ โอ้โหแพ้เสียรหัสเลยอ่ะน้อง เกินปุยมุ้ยโอ้โหเหมือนผมจะมีแต่ขาดทุน คือแบบเอาอะไรมาแลกโอ้โหรหัสน้องมีอะไรบ้างวะนะ ผมรู้สึกว่าผมขาดทุนป่ะหวะ รหัสน้องมีอะไรบ้างอะเออคือแบบไอ้องค์เกาหัวแป๊บ ไม่ได้ไม่ได้จะ อันนั้นนะแต่คือ รหัสน้องอะรหัสน้องมีอะไรบ้าง เออเกิดผมแพ้ขึ้นมาผมเสียปักธงเลยนะต้องถามเขาก่อนว่าคุ้มที่จะแบบแลกหรือเปล่า เกิดเขาปักธงใส่นี่ฮายนะท่านผู้ชม เอาดีเคฟซีโนหนึ่งจัดไปตึงๆกดกด เฮ้ยเฮ้ยแล้วเขาบอกรหัสกันเอ้ยน้องใจเย็นอย่าไปว่าเขาโอ้โห เองก็ว่าเขา มีแต่ไอดีหลักโอ้โห ไอดีไหนอีกอ่ะโอ้โหไอดีหลักไอดีไหนไม่เอานะไปเอาไอดีไอดีเจมัตโตมาให้อ่ะไออมยอม ไอดีน้องเอารหัสไหนมาเดี๋ยวเรามาดูกันดิ เฮ้ยจริงหรือเปล่า เอาดีๆ มีปักธงด้วยเหรอ เฮ้ย เอาดิถ้ามีปักธงให้ผมเอา ไหนอะดีไหน เฮ้ยแล้วมันอยากรู้ไง เอามาน้อง ต่อยกันบนนั่นดีกว่าปะจบจบกันไป ต่อยบนสังเวียนแพ้เสียรหัส สไตล์นี้ผมโดนหลอกแต่ยอมไม่หลอก เงียบกริบ ไปเปลี่ยนน้องกันดีกว่านะผมว่าน้องเขาน่าจะแกล้งผมเลยแหละไปลุย โอเคครับท่านผู้ชมมาอยู่ในโซนเป็นที่เรียบร้อยนะเฮ้ยห้องนี้สิบสี่คนเฮ้ยเอาว่ะมาดิครับไอโอมันขี้แอคอยู่แล้วไอโอขอกดบ้างละกันก็มาดิครับสุดหูยสายเติมทั้งนั้นเลยครับท่านผู้ชมนี่ไงห้องที่เราโอ้โหเขาบอกท้อว่ะโอ้โหอะไรเนี่ยโอ้โหเต็มไปหมด เต็มไปเบิร์ดเลยอะไรครับสุดหล่อ สุดหล่อมีใจหรือมีสูตรมายืนข้างหน้าอย่างนี้พี่แบบใจหวั่นนะเฮ้ยไม่เอาไม่เอาโอ้โหปักเลยมันมีให้ปักที่ไหนล่ะน้องนี่มันเหมือนรู้ว่ะ โหมีที่ไหนอะ คือจะให้ผมปักมันจะมีเอ้ยเขาเหมือนจะกดพร้อมโอเคโอเคน้องโอเคโอเค โอ้แล้วจะจะพร้อมมันปะเนี่ย น้องพี่ว่าเรายอมมันเถอะไป เรายอมมันเถอะไม่น่าจะพร้อมกันหรอกปีเนี้ยโอ้ เฮ้ยมาดิ ไหนลองดูดิ นี่ไง ลองดูท่านี้มีหรือเปล่าสุดสวย เฮ้ยแล้วสุดสวยมีครบเอาดี เฮ้ยไอพ่อหนุ่มคนนี้มันแบบมันทำแผนเอาแตกอะมัน เขารู้ว่าเรามีปักธงอะอะ คือมันจะไม่พร้อมมาสักท่าเลยใช่ไหม ฮะสุดสวยมันจะไม่พร้อมมาสักท่าเลยใช่ไหม เปลี่ยนท่าเหอะไปท่านี้มีเปล่าท่านี้เอาเอามาเปล่า เฮ้ยแล้วสุดสวยตึงจัดท่านผู้ชมเฮ้ยคนนี้ตึงจริง นี่ไง ไอ้ท่านี้กดละท่านี้มีเปล่า ลองดู ยู เอ็ม พี ดิ โอ้โหผมยอมว่ะเขาตึงเกินว่ะคนเนี้ยโอ้ไม่มีไม่มีโอเคท่านี้ท่านี้ท่านี้มีเปล่า มีไหมมีไหมท่านี้มีไหม โอเคไม่มีอ่ะท่านี้มีหรือเปล่า มีหรือเปล่ามีหรือเปล่าโอเคเอางี้ดีกว่ามาจบจบไป นี่ เรามันใจป่าแล้วไง จริงเรามันแบบ คือแบบเรามันแบบสายเปย์ไงเอาไปเลยเดี๋ยวพี่เติมให้น้อง มาเป็นเด็กพี่ซะ เฮ้ย บอกโอเลยอ่ะ อันนี้ก็ปักอยู่ได้มันไม่มีเน่ น้องชายมันมีที่ไหนแล้วปักธงมันไม่มี โอ้โหกำลังจีบสาว อะไรนะเป็นเมียโอ้โห ถามอายุเลยสมัครเมียใบสมัครต้องอายุสิบเก้าขึ้นไป มาถ้าอายุสิบเก้าขึ้นถือว่าผ่านคุณสมบัติการเป็นเมียโอมี่ อายุเท่าไหร่เฮ้ย แล้วเหมือนเขาแบบได้ยินไง เฮ้ย น่าสนอันนี้แบบน่าสนจริงขออนุญาตมุดเลยละกันนะฮะ ขออนุญาตนะฮะ สเต็กเลยโอ้โห เหมือนกันเลยโอ้โห แต่งตัวสายเติมมันดีอย่างนี้นี่เองสาวมัว เดี๋ยวดาวเป็นลูกให้โอ้ ยังไม่ทันครบเลยมีลูกแล้วอ่ะคิดไงล่ะครับท่านผู้ชมเฮ้ยรักนะสาวถึงขั้นบอกรักเลยอ่ะเอ้ยเกินไป เกินเขินนะเนี่ยโอ้โห สาวถึงขั้นบอกรักอะครับท่านผู้ชมนี่ยังไม่ปักธงนะ มางั้นเราขอยัดปักธงเลยละกันไปลุยกันเลย นี่ไงไอโอมจัดไอโอมจัดเต็มเดี๋ยวอย่าวิ่งอย่าวิ่งน้องอย่าวิ่งใจเย็นที่รัก โอ้ กลัวโอ้กลัวอะไรน้อง โอ้ แค่ห้าอกเองอย่ากลัว นี่ไงแล้วมันเอาสุดไง แล้วมันขำไงลูกผมมันชื่ออะไรมันชื่อดาวเปล่าวะ น้องก็เฮ้ยเกินห้ามธรรมดาครับสุดสาย นี่ไงแล้วบอกธรรมดาครับนี่ ฮะ ลูกผมห้าสอง เอาว่ะเชื้อไม่ทิ้งแถวว่ะ เฮ้ยเอาจาด โอเคครับท่านท่านผู้ชมผมว่าคลิปนี้ก็แบบพอสนุกพอขำขันนั้นพอสมควรนะเจอทั้งคนจริง เห็นตรงแล้วกลัวอ๋อโอเค ผมว่าคลิปนี้พอขำขันนั้นพอสมควรนะอยากให้ผมทำคลิปแนวไหนก็สามารถคอมเมนต์มาบอกผมได้นะครับผมบอกแล้วนะว่าผมจะมาทำคลิปลงทุกวันละโอมจะเป็นคนดีขยันเพื่อน้องๆโอมจะไม่อู้งานละคือแบบอู้งานมาหลายคลิปหลาย อี พี หลายวันกันเหลือเกิน มาอยากให้ทำคลิปแนวไหนคอมเมนต์มาครับอยากให้แต่งตัวแนวไหนคอมเมนต์มาได้เลยงั้นผมโอมมี่ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ